ฮ่าฟานซิสวันนี้ฉันจะโชว์การยิงธนูแบบ สวยงามอึบอึบไปแล้ว เฮ้ย ฮ่าฮ่าเป็นไงฟานซิสต่อไป ลูกนี้นะลูกเล็กกว่าเก่านะฟานซิส
เอ้ยไม่เอาแล้วไปดีกว่าเอ้ย
ฝีมือการยิงธนูของเราเริ่มดีขึ้นทุกวันต้องซ้อมให้เยอะๆเดี๋ยวตอนเย็นฟานชิดมาจะซ้อมอีกทีฮ่าฮ่าฮ่า
สวัสดีครับทุกคนพี่ paoo มาแล้วครับวันนี้เราอยู่ในเกมแกล้งคุณครูใจร้ายครับทุกคน รู้สึกว่าวันนี้คุณครูจะมีอะไรมาเล่นแบบใหม่ๆครับทุกคนคุณครูฝึกยิงธนูครับทุกคนแล้วก็ยิงแม่นซะด้วยโอ้โหสุดยอดไปเลยก่อนอื่นที่เราจะไปทำภารกิจแกล้งคุณครูก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พี่ paoo เพื่อเป็นกำลังใจก่อนนะครับทุกคน ขอบคุณทุกคนมากครับที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ paoo เรามาเริ่มภารกิจเลยแล้วกันครับทุกคนตอนนี้รู้สึกว่าคุณครูจะอยู่ชั้นบนครับเราเข้าไปในห้องครัวของคุณครูก่อนดีกว่าครับทุกคนว่ามีอะไรแปลกใหม่ไหมตรงนี้มีซอสพริกครับทุกคนที่แปลกตาแปลกใจขึ้นมา ตรงนี้มีระเบิดมือพี่ paoo เก็บไปก่อนแล้วกันเราได้เค้กคุณครูมาหนึ่งก้อนแล้วก็ระเบิดมือครับทุกคน ตอนนี้รู้สึกว่าคุณครูจะเดินอยู่ชั้นบนครับเราออกไปสำรวจหน้าบ้านก่อนดีกว่าครับทุกคนอีอึบอึบอึบเฮ้ยคุณครูอยู่ตรงนี้ครับทุกคนวิ่ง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 เอ้ยมาแล้วเอ้ยเอ้ยไปก่อนดีกว่าเอ้ยอึบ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 หลบก่อนแล้วกันเอ้ยอึบอึบอึบ
แกจะไปไหนเจ้า paoo แกมาขโมยเค้กของฉันเหรออยู่ตรงนี้เลยนะอยู่ตรงนี้เลย
ว้ายคุณครูวิ่งตามมาแล้ววิ่งออกนอกบ้านดีกว่าทุกคนเอ้ยคุณครูหยุดแล้วเอ้ยมาอีกแล้ววิ่ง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 ออกไปหลบตรงหน้าบ้านก่อนดีกว่าเอ้ยไม่ไหวแล้วคุณครูรู้สึกว่าจะโมโหหนักมากครับทุกคนอึบ อือคุณครูเฟี้ยงไข่ดาวใส่เราอีกเอาขึ้นไปคุณครู โอ้โหไม่โดนครับผมไม่เอาก็ได้ครับเค้กผมให้คุณครูคืนแล้วกันเออเป็นไงล่ะได้เค้กไปแล้ว <laughs> ผมไม่กินก็ได้เค้กแค่นี้ผมไม่เอาหรอกคุณครูเดี๋ยวผมไปหาก้อนใหม่โอ้โหคุณครูโมโหหนักเลยครับทุกคนเดี๋ยวเรารอให้คุณครูเดินเข้าไปในบ้านก่อนครับทุกคนเราค่อยไปทำภารกิจครับ ภารกิจวันนี้อุปกรณ์น่าจะอยู่ตรงหลังบ้านครับทุกคนเพราะว่าเห็นคุณครูไปซ้อมฝึกยิงธนูอยู่หลังบ้านกับคุณลุงฟานชิดครับ ได้ยินว่าตอนเย็นเอ้ยมาอีกแล้วเอ้ยไปก่อนดีกว่าเออเออปึ๊บปึ๊บโอ้โหคุณครูโอ้ยฟิตจริงๆเลยหลบก่อนแล้วกันอึบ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 วิ่งไปหลังบ้านดีกว่าครับทุกคนคุณครูตามไม่หยุดเลยครับโอ้โหคุณครูวิ่งเร็วซะเลยครับ วิ่งตามผมไม่ทันนะครับคุณครูผมได้วิ่งเร็วครับผมนักวิ่งทีมชาตินะครับคุณครูวิ่งมาเลยตามมาเลยอึบอึบเราวิ่งไปขึ้นตรงห้องอบซาวน่าของคุณครูดีกว่าครับทุกคน ไม่อย่างนั้นคุณครูจับเราได้แน่เอ้ยอึบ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 ขึ้นตรงนี้ก่อนแล้วกันเอ้ยไอ้อึบอึบอึบอืมอืมเรียบร้อย เราขึ้นมาตรงนี้คุณครูจับเราไม่ได้แน่ครับทุกคนคุณครูวิ่งมาแล้วเห็นไหมทุกคนอึบอึบ คุณครูครับ ขึ้นมาสิครับคุณครูผมอยู่ตรงนี้ คุณครูขึ้นไม่ได้ครับทุกคน คุณครูนี่ขึ้นบันไดไม่ได้ครับ เราเอาบันไดไปให้คุณครูขึ้นมาดีกว่าครับ คุณครูครับ มาขึ้นบันไดครับคุณครู เดี๋ยวผมโยนบันไดลงไปให้อีอึบอึบอืมคุณครูไม่สนใจครับทุกคน เดินเข้าไปในห้องครัวแล้ว คุณครูครับ ผมอยู่ตรงนี้ครับคุณครู โอ้โห คุณครูไม่สนใจเลยครับ สงสัยจะโกรธน่าดูครับทุกคน เราไปเริ่มทำภารกิจต่อกันแล้วกันครับทุกคนว่า พี่ paoo จะทำภารกิจอะไรในวันนี้ มาคอยลุ้นคอยชมกันครับทุกคน เรามาสำรวจตรงลานยิงธนูของคุณครูดีกว่าครับทุกคน ตรงนี้มีอะไรเอ้ยเอ้ยอึ๊บตรงนี้มีขวานครับทุกคน โอ้โห น่าจะเป็นสิ่งที่เราจะไปทำภารกิจในวันนี้ครับ พี่ paoo เก็บไปก่อนแล้วกัน อึ๊บอึ๊บเราเดินไปหาของอีกแล้วกัน แต่เราจะไปเข้าตรงประตูห้องใต้ดินของคุณครูแล้วกันครับทุกคน เห็นว่าคุณครูเฟี้ยงขวานแม่น เราลองเฟี้ยงดูดีกว่าครับทุกคนว่าจะแม่นเหมือนคุณครูไหมเฮ้ยอึ๊บอึ๊บอึ๊บไปไหนแล้ว เฮ้ย ขวานเราไปไหนแล้วอุ้ย ปักอยู่ตรงนี้นี่เอง โอ้โห แม่นเหมือนกันนะนี่เรา เดี๋ยวลองใหม่อีกทีครับ พี่ paoo จะเฟี้ยงบนอึ๊บ เอ้าหายไปไหนอีกแล้ว ขวาน เฮ้ย โอ้โห ไม่โดนครับคราวนี้ ตกอยู่ข้างล่าง เก็บไปก่อนแล้วกัน เรามารีบทำภารกิจเลยดีกว่าครับทุกคน เสียเวลามามากพอแล้ว เราลงไปสำรวจห้องใต้ดินดีกว่าว่าจะมีอะไรที่เราจะเอาไปใช้ทำภารกิจในวันนี้ครับทุกคนอึ๊บอึ๊บตอนนี้คุณครูเดินออกกำลังกายอยู่หน้าบ้านครับ รู้สึกว่าคุณครูจะรักสุขภาพน่าดูครับทุกคน มีเวลามีเวลาว่างก็ออกกำลังกายครับ หรือว่าคุณครูจะฟิตร่างกายไว้ วิ่งไล่จับเราครับทุกคน น่าจะใช่ครับ เอาตรงนี้มีอะไรครับทุกคน ตรงนี้มีท่อนไม้ ลองเอาขวานไปสับดูแล้วกัน อึ๊บอึ๊บโอ้โห สับไปเอ๊ะสองท่อนครับ จากนั้นแล้วก็ โอ้บันไดนี้ใช้ได้ครับทุกคน อ่าได้การละ พี่ paoo นึกอะไรออกแล้วครับทุกคน คอยชมแล้วกันครับว่าพี่ paoo จะทำอะไรครับวันนี้ ตอนนี้คุณครูรู้สึกว่าจะหยุดชะงัก หรือว่าคุณครูจะเห็นเราครับทุกคนเฮ้ยครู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 ได้ยินเสียงเราครับ ได้ยินเสียงเราสับไม้วิ่งวิ่งวิ่งก่อนดีกว่าเอ้ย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 โอ้คุณครูหยุดแล้วครับทุกคน เดี๋ยว เราต้องระมัดระวังตัวครับ ไม่งั้นคุณครูจับได้เราไม่มีทางหนีเลยครับ คุณครูเดินกลับขึ้นไปแล้วอึ๊บรอให้คุณครูเดินไปทางอื่นก่อนครับทุกคน เดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปอึ๊บไปแล้วครับ ตอนนี้ รู้สึกว่าคุณครูจะเดินเข้าไปในห้องครัว แล้วก็ไปนั่งหลับอยู่ครับทุกคน พี่ paoo จะเอาบันไดนี้ไปปีนเอากุญแจครับทุกคน ซึ่งมันอยู่สูงมากเลยครับ นี่แหละครับ มันอยู่สูงเราไม่สามารถจะเอาได้ครับทุกคนอึ๊บเปิดประตูตรงนี้ไว้ก่อนเผื่อคุณครูมาเราจะได้วิ่งออกเลยอึ๊บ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 เอ้ยทำไมมันเลื่อนจังเลยอ่ะเอ้ยขึ้นไม่ได้ครับ มันเลื่อนเออเอ้ยสงสัยตรงนี้มัน มันมียางไม้ครับทุกคน ที่ที่บันไดเราไม่สามารถจะขึ้นได้ครับ เอ้ยตรงนี้เขาหยิบไม่ถึง เราจะทำไงดี เราต้อง เราต้องไปหาผ้ามาเช็ดครับทุกคน เพราะว่าบันไดมันติดยางไม้แล้วก็ลื่นด้วยครับ เราขึ้นมาได้แค่สองขั้นครับ ขั้นสุดท้ายเราขึ้นไม่ได้ นี่เนี่ย พี่ paoo สังเกตเห็น ผ้าอยู่ น่าจะอยู่ อยู่หลังบ้านครับทุกคนใช่แล้วอยู่ตรงม้านั่งของคุณครูครับเราไปดูก่อนดีกว่าครับทุกคนพี่ paoo คิดว่าอยู่ตรงนั้นแน่เลยเราต้องรีบไปเก็บผ้ามาเช็ดแล้วก็รีบเอากุญแจครับทุกคนไม่งั้นคุณครูมาเจอบันไดเดี๋ยวคุณครูรู้ว่าเราเข้ามาในบ้านของคุณครูครับนี่แหละพี่ paoo เห็นอยู่ตรงนี้แหละโอ้ใช่เลยครับทุกคน นี่แหละที่พี่พี่ paoo เดินไปแล้วเห็นเรียบร้อยเราได้ผ้ามาแล้วเรารีบไปเช็ดเลยครับตอนนี้ คุณครูเดินขึ้นไปชั้นบนปลอดภัยครับ เรารีบ ไปเช็ดบันไดแล้วก็เอา เอ่อกุญแจรีบไปทำภารกิจก่อนครับทุกคนมาคอยลุ้นแล้วกันว่าเฮ้ยคุณครูมาอีกแล้วครับทุกคนเดี๋ยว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 เราสังเกตการณ์อยู่ตรงนี้ก่อน คุณครูจะวิ่งออกมาไหม เฮ้ยเฮ้ย อ้าวคุณครูหยุดแล้วรีบเลยครับทุกคนใช้ผ้านี้แหละครับเช็ดอืมเรียบร้อยจากนั้นเราก็กระโดดขึ้นไปหยิบได้แล้วครับทุกคนกุญแจได้มาแล้ว เราไปทำภารกิจที่สองแล้วกันครับทุกคนอึบเราจะขึ้นไปชั้นบนครับมาลุ้นแล้วกันครับทุกคนว่าพี่ paoo จะทำภารกิจอะไรต่อครับ เราจะเข้ามาในห้องอาบน้ำของคุณครูครับทุกคน อึบนี่แหละห้องนี้แหละ โอ้โหส่องกระจกดูความหล่อสักหน่อยโอ้โหหล่อจริงๆนะเรานี่ ตรงนี้ มีตู้ครับทุกคน คุณครูล็อกไว้น่าจะเป็น ในตู้น่าจะเป็น คอนแทคเลนส์ครับทุกคนที่คุณครูเก็บไว้อย่างดีเลยครับเวลาคุณครูยิงธนูคุณครูจะใช้คอนแทคเลนส์ตัวนี้แหละครับใส่ไปเข้าไปในตาแล้วมันก็จะเห็นชัดครับทุกคน เราเก็บคอนแทคเลนส์มาแล้วเราลงไป ห้องครัวดีกว่าครับทุกคน เพื่อที่จะไปหาอะไรใส่ในคอนแทคเลนส์ให้คุณครู ใส่เข้าไปในตาแล้วระคายเคืองตาครับทุกคนนี่แน่พี่ paoo จะใส่ซอสพริกลงไปตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเรียบร้อย <laughs> เสร็จแน่คุณครูตอนนี้คุณครูเดินอยู่ข้างนอกครับปลอดภัยครับเรารีบทำภารกิจก่อนดีกว่าครับทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา จากนั้นเราก็เอาไปเก็บไว้ที่เดิมครับทุกคนอึบอึบรีบวิ่งหน่อยอึบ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 จำเอาเลยครับทุกคน ตอนเย็นคุณลุงฟานซิสจะมาเป็นเป้าให้คุณครูยิงครับทุกคนนี่แน่เอาไปเก็บไว้ที่เดิม แล้วอย่าลืมล็อกประตูด้วยนะครับทุกคน ถ้าคุณครูมาเห็นภารกิจของเราจะไม่สำเร็จครับทุกคนอึบอึบนี่แน่แม่กุญแจล็อกไปเลย เรียบร้อยจากนั้นเราก็ เก็บกุญแจที่เราได้มาไปไว้ที่เดิมครับทุกคน ไม่งั้นคุณครูจะรู้ว่าเรามาขโมยคอนแทคเลนส์ของคุณครูไปใส่ซอสพริกครับ <laughs> จะเป็นยังไงมาคอยลุ้นคอยเชียร์นะครับทุกคนว่าภารกิจของเราจะสำเร็จหรือไม่ครับ แล้วก็เอามาเก็บไว้เติมตรงนี้นะครับอึ๊บ เรียบร้อย <laughs> เรามาคอยลุ้นแล้วกันครับว่าภารกิจของพี่ paoo จะผ่านหรือไม่ผ่านครับทุกคน ตอนนี้คุณครูอยู่ชั้นใต้ดินกำลังเดินขึ้นมาครับเราปิดประตูให้คุณครูก่อนแล้วกันแล้วเรามาแอบดูอยู่ตรงนี้ครับอึ๊บอึ๊บตอนนี้ คุณครูมาหรือยังนะ คุณครูมาแล้วครับทุกคน <laughs> มาคอยลุ้นแล้วกันครับว่าจะสนุกขนาดไหนครับทุกคน คุณครูเดินมาจะมาหยิบกุญแจ ไปเอาคอนแทคเลนส์แล้วครับอึ๊บอึ๊บอึ๊บ
เอ้ยได้เวลาซ้อมยิงธนูแล้ว ฟานซิด ยืนนิ่งๆนะ ฉันมีท่าใหม่จะยิงเดี๋ยวฉันใส่คอนแทคเลนส์ก่อนเพื่อให้มองเห็นชัดๆเอ้ยทำไมมันเป็นแสบๆตาอย่างนี้วะเฮ้ยเอ้ยไปแล้วเอ้ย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 ทำไมมันเป็นอย่างนี้
เรียบร้อยครับทุกคน ภารกิจเราสำเร็จครับทุกคน ดีนะ ที่คุณครูยิงพลาดเป้าไปโดนถังดับเพลิง ถ้ายิงถูกคุณลุงฟานซิดจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ครับทุกคน สนุกไหมครับทุกคน ถ้าสนุกก็อย่าลืมกดติดตามให้พี่ paoo ด้วยครับ วันนี้พี่ paoo ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน